แมมบ๊อบเลตส์ก่อช่วงสุขง่ายๆสไตล์แมมบ๊อบสนับสนุนโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวอิเล็กโทรลักซ์ ออกจากบ้านเรานิดหนึ่งผู้ชมขาบ้านแมบมบ๊อบถ่ายบ่อยแล้ววันนี้ก็เลยย้ายมาอีกบ,บ้านอีกหลังหนึ่งของเราค่ะ The Electrolux Home Inspiration Center ใช่แล้วค่ะเราจะทำอะไรคะคุณป๋าเสือร้องไห้โ <c oughs> โอ้หวันนี้ป๋าบ๊อบเขาพร้อมโชว์ฝีมือกับเมนูเสือร้องไห้เมนูยอดฮิตของคนชอบทานเนือ้อว่าแต่ว่าป๋าบ๊อบรู้ไหมคะว่าทำไมต้องเรียกเสือร้องไห้เสือ <c oughs> เขาเห็นวัวใช่ไหมเขาอยากไปกินวัวใช่ไหมจกเข้าไปกินวัวกินวัวแด็ทำไมก็าร้องให้รู้ไหมทำไมว่าตรงส่วนเนื้อที่เขาต้องการอ่ะ คนเอาไปเสือร้องไห้เพราะว่าเขาไม่ได้กินตรงจุดนะกินส่วนที่ดีที่สุดนะคะก็คืออันที่อยู่ใต้ซี่โครงคุณผู้ชมค่ะเป็นเนื้อส่วนที่อร่อยที่สุดธรรมชาติของเสือเนี่ยขย้ำไม่ถึงหรอกเพราะฉะนั้นคนเราฉลาดพอเอามีดไปแล่มันก็เลยได้เนื้อส่วนนั้นมาและเดินเป็นเนื้อส่วนอร่อยด้วยเสือก็เลยร้องไห้พอรู้เรื่องราวของเมนูนี้ ยิ่งทาให้ยากมําไปอีกค่ะความบอบบอกว่าหัวใจของเมนูนี้ก็คือการเลือกเนื้อที่ดีค่ะและนอกจากเนื้อแล้วอุปกรณ์เครื่องครัวก็สําคัญไม่น้อยวันนี้แมมบอบเลือกใช้เตาไฟฟ้าอินดักชันของอิเล็กโทรักค่ะเพราะความพิเศษของเตา,ตานี้คือเขามีฟังก์ชันบริดจ์ค่ะคุณผู้ชมเพราะอะไรคุณอยากจะได้เป็นแบบที่เป็นบริดจ์คะบริดจ์มันสามารถเชื่อมสองหัวให้มันอยู่ด้วยกันเราสามารถ ใช้กระทะยาวเพื่อให้มันมีหลายชิ้นบางครั้งเรามีงานที่บ้านนะใช่ไหมเราจะมีเตาแค่อันเดียวกระทะมันยกางยมหนด้กินกันเองในบ้านคนสองคนใช่พอถ้ายังมีงานใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่งางยาวๆนะเราสามารถบริสไฟด้วยกันการทํางานของฟังก์ชันบริสเหมาะมากกับการทําอาหารชิ้นใหญ่ๆเยอะๆอย่างปลาชิ้นใหญ่ๆยาวๆนะคะ หรือการทำเสือร้องไห้ชิ้นใหญ่ๆหลายชิ้นแบบนี้ก็ได้เลยค่ะคุณผู้ชมป่ามาพร้อมแล้วก็จัดการกับเนื้อเลยโอ้โหสชิ้นพร้อมกันเลยเพราะว่าเตาเราพอนี่เอ็นเห็นมะวิธีผมลงผมไม่ได้ลงตรงให้มันเฉียงทำไมถึงเฉียงคะ เพราะว่าจันออกมามันจะสวยมันจะคิวหน้าเลยแหมเทคนิคก,การย่างเนื้อของป่าบ๊อบนี่อระดับเชฟจริงๆค่ะอีกเทคนิคหนึ่งของป่าก,ก็คือการย่างให้สุกเป็นด้านๆไปค่ะป่าบ๊อบจะกลับเนื้อทีเดียวค่ะและใช้ย่างด้านละสามนาทีเท่านั้นไม่ต้องกลัวนะคะว่าเนื้อจะสุกไม่สม่ำเสมอกันเพราะเตารุ่นนี้ให้ความร้อนที่เสถียรสุกเท่ากันได้แบบพอดีแน่นอนเห็นไหม เราสามารถย่างหลายชิ้นในเวลาพร้อมกับเตา,าท,ท,ทวไปแมนเราก็จะมีกระทะเดียวทีละชิ้นโอ้โหทีละชิ้นทีละชิ้น,นอันนี้ถ้าเราวางเราวางสมชิ้นยังได้เลยนะป้าเนะแป๊เดียวค่ะเนื้ออีกด้านก็สุกแล้วเอาเนื้อขึ้นเลยค่ะป่าออ้ยน้องหมนนอมเนาะเอเอ,เอป่าค่ะนั่นป้ากดปุป่มอะไรคะ มีใครกดออนบ้านใช่ไหมเ,เราต้อง stop cooking เราสามารถกด stop วิ่งไปหาทำธุระแล้วก็กลับมากลับมาแล้วก็คุกตอดด่อ,ตอดได้เลยคุกต่อได้เลยก็คือกด stop and go เ,เข้าใจแล้วค่ะ ปุ่มที่ปราก,กดก็คือฟังก์ชัน stop and go ค่ะเป็นฟังก์ชันที่จะหยุดการทํางานแบบชั่วคราวเวลาเรากดปุ่มนี้ปุ๊บทุกหัวเตาจะเปลี่ยนเป็นอุ่นอาหารให้เราปั๊บค่ะไม่ต้องกลัวว่าอาหารจะไหม้นะคะพอเราทําธุระเสร็จแล้วก็กลับมากดปุ่มนี้อีกทีหนึง่งก็จะทําอาหารต่อได้เลยค่ะเป็นไงคะรู้ไหมคะ,มคะสีข้างในแชมพูนิดๆนอกอร่อย ช่ำๆนะป่ะนะเห็นไหมรือไ,ไม่มาทำไมมันช้ำเพราะว่าความร้อนมันมั่งคง<ม>ถ้ามนันขึ้นขึ้นลงลงไปไป,ไปมามันจะแห้งมั่งมันจะไม่สุกบ้าง<ม>นี่คือข้อดีของเตาอินดักชันที่เป็นสิ่อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะนี่คือเมนูเสือร้องไห้ การทำอาหารจะง่ายขึ้นผู้ชมขาถ้าหากว่าเรามีผู้ช่วยที่ดีแบบอิเล็กโทรลักซ์ค่ะลองกินดูนะป่านะเ <Yeah. S 1> อ,อ,อร่อยเหมือนมืออาชีพทำเลย <c oughs> คุณผู้ชมก็สามารถทำอาหารอร่อยๆแบบแมมบ,บอบได้ค่ะยิ่งมีเครื่องครัวดีๆอย่างอิเล็กโทรลักซ์แล้วก็ชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะเหมือนมีผู้ช่วยเชฟมาช่วยทำอยู่ที่บ้านค่ะร่วมเลสโกโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวอิเล็กโทรลักซ์ Man, but let's go! <coughs>